เมียสวัสดีค่ะเพื่อนๆด้วย Say hi วันนี้พาเมียมาปั่นสกูตเตอร์นะคะทุกคน
Go now.
You will let the dog go first?
No.
Let the dog go first. Mommy think.
No.
ไปสัน วันนี้พามีเลียมา ปั่นสกูตเตอร์นะคะทุกคนนี่อมีเลียมาปั่นสกูตเตอร์นะคะ ตอนนี้ช่วงบ่ายนะคะทุกคน บ่าย4 โมงนะคะ ที่อังกฤษนะคะ ที่ประเทศไทยเราก็จะประมาณ4 ทุ่มนะคะทุกคน นี่อากาศดีมากนะคะ ช่วงปิดเทอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำนะคะ ทุกคนจะมีเป็ดมีนกนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ มาตามธรรมชาตินะคะ ทุกคน แต่วันนี้ยังไม่เห็นนะคะ ไปเลยอมิเลีย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแบล็คเบอรี่ออกลูกนะคะ ทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นแบล็คเบอรี่นะคะ อันนี้จะเป็นลูกเล็กนะคะ ทุกคน นี่ ไปอเมเลียรอละ เดี๋ยวมีจะพาเพื่อนๆดู ต้นอะไรนะมีเลีย ดอกบัว ดอกบัวที่อังกฤษนะคะ ทุกคน จำไม่ได้นะคะ ว่าดอกสีอะไร ดอกสีเหลืองหรือเปล่าตุ๊กก็ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะ dog มาหรือยัง
What?
Dog มาหรือยังข้างหลังเรา
No.
อ้าวไปแล้วเหรอ
No. It's still over there.
โอเคเอาเดินไปตามคลองน้ำเรื่อยๆนะคะทุกคน มีได้เพื่อนๆดูดอกบัว แต่ก็ยังไม่เห็น น้ำไม่ลึกนะคะทุกคน น้ำตื้นๆ น้ำใสด้วยวันนี้น้ำนิ่งมากอเมเลีย ไม่มีลม ดูรถจักรยานข้างหน้าด้วยนะลูกอเมเลีย on this side. No, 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 where you going?
He said
รู้จะลงน้ำเหรอลูก
He said a bicycle here.
โอ้ย นี่น้ำใสมากทุกคน ดูสิอุ้ยเมียดูปลาดิ มีปลาด้วยหืมป่ะอมิเลียก็เรียกหมามีเอานะไป
Butterfly before.
เออ butterfly นี่เราก็เดินตามคลองไม้เลยนะคะทุกคน นี่น้ำใสมากนะคะ เห็นไหมคะ นี่ แต่ยังไม่เห็นปลาสักตัว มีปลาด้วยนะ แต่ว่ามองไม่เห็น มาให้นี่ นี่ก็วิวสวยๆนะคะทุกคน นั่นสกูตเตอร์นี้อยู่ตรงนั้น แบล็คเบอรี่ก็เกิดทุกที่นะคะทุกคน เมีย be careful needle นี่ มันกัดหมามีเมื่อกี้คันมากเลย อันนี้แม่น้ำเขาเรียกแม่น้ำใหญ่เลยนะคะทุกคน อยู่ไม่ไกลบ้านตุกนะ เขาเรียก River Lune นะคะทุกคน โอ้คันนะมิเลีย needle กัด โอ้ยเนี่ย ตำแยนะคะ ตำแยตอดขาแล้วเนี่ย ตำแย เนี่ยทุกคน ตำแยฝรั่งนะคะ โอ้ยคันมากเลยเนี่ย เอาขาไปชนมัน ขามัน เดี๋ยวให้เพื่อนดูต้นนี้ก่อน นี่แบล็คเบอรี่ดูทุกคนเยอะมากนะคะ เอาพาแต่เพื่อนๆมาดูแบล็คเบอรี่กัน นี่ เป็นป่าเลยนะคะ เป็นฤดูของแบล็คเบอรี่ทุกคน อันนี้ลูกไม่ค่อยใหญ่ ลูกเล็กๆ จะกลับแล้วเหรอ กลับยังมีเดีย
No.
อ้าว โยนลงไปค่ะ
I give it to the baby do it.
ขนมปังมาให้หงหรือเอามากินเองดูเด็กสองคน เอ้าควรทั้งไข่หงทั้งกินใส่ปาก <laughs> Amelia ปั่นสกูตเตอร์เสร็จแล้วนะทุกคน ปั่นแป๊บเดียว เดี๋ยวเราก็เดินทางนี้ถนนไปไม่ได้ ทางนี้สิ Amelia จะเดินไปถนนไม่ได้นะ รถชนนะ อันนี้ก็จะเป็นทางกลับบ้านนะคะทุกคน นี่เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะคะ Amelia เอาปั่นได้ลูกอะ ไม่มีรถแล้วตรงเนี้ย เอา มันก็ปั่นได้นี่ Amelia ว่ามันเป็นทางไม่เรียบเนี่ย เขาจะไม่ปั่นสกูตเตอร์นะคะ กลัวล้ม มิเลีย wait for me. You have to hold this for me.
Yes.
อุ้ยคันมาก นี่ อันนี้ก็ทางรถนะคะทุกคน เราจะไปทางนี้กัน ไป ไม่ต้องหิ้วลูก ทำไปอย่างนี้ เออ จับตรงนี้ดิ จับข้างบน เดินไปเรื่อยๆนะ นี่ทุกคนแบล็คเบอร์รี่อ้วนๆ อันนี้งอมมากแล้วนะคะ ทุกคนดู โอ้ยงอมมาก อะไรลูก มีไปเรื่อยๆข้างทาง อันนี้ลูกกินไม่ได้นะคะ ลูก อันนี้กินไม่ได้นะคะ ทุกคน ลูกอะไรไม่รู้นี่ อันนี้กินไม่ได้นะคะ ก็เกิดตามข้างทางนะคะ เราเดินไปเรื่อยเราก็เจอก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เจอลูกอะไรอีกอมีเลียให้เพื่อนๆดู ลูกสีแดงๆเมื่อกี้กินไม่ได้นะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าลูกอะไรนะคะ นี่ก็จะเป็นนี่แหละค่ะ บ้านอังกฤษก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ป่าไม้เยอะแยะนะคะ แถวนี้ <laughs> อมีเลียเดินไปละ ลูกพลัมป่าก็มีนะคะ ทุกคน เดี๋ยวถ้าตุ๊กเห็น เดี๋ยวตุ๊กเจอตุ๊กจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เดินไปข้างทางอย่างนี้ก็เจอค่ะ ทุกคนมีลูกพลัมนะคะ พลัมป่ามีทั้งสีเหลืองสีแดงๆนะคะ มีเลีย wait for me นะ อันนี้ก็จะเป็นดอกอะไรให้เพื่อนดูซิ อันนี้ดอกอะไรมีเนี่ย นี่ตัวนี้ก่อน ดอกอะไรไม่รู้ อันนี้ก็อยู่ข้างทางนะคะ ทุกคนดอกไม้ นี่ดอกอะไรไม่รู้ ให้เพื่อนได้ดูกัน ขาวๆเป็น อันนี้ก็เป็นข้างหลังบ้านที่ตุ๊กอยู่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสุสานนะคะ ทุกคนหรือ graveyard นั่นเองนะคะ ที่เรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษคือ graveyard นะคะ เป็นสุสานหลุมฝังศพนะคะ ที่อังกฤษจะส่วนมากจะฝังนะคะ ทุกคน แต่คือไม่กลัวนะคะ ต่างกับไทยมากนะคะ ทุกคนคือตุ๊กก็ไม่กลัวนะคะ ก็อยู่หลังบ้าน นั่นก็เป็นบ้านตุ๊กนะคะ อยู่ตรงนั้นทุกคนเห็นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ สุสานก็จะอยู่หลังบ้านนะคะ ทุกคน คือคนที่นี่นะคะ สุสานเขาก็จะพาสุนัขมาเดินนะคะ ทุกคน เพราะว่าเงียบสงบบางคนก็มาอ่านหนังสือนะคะ มาพักผ่อนนะคะ Amelia ก็มาปั่นสกูตเตอร์นะคะ นี่ เพราะว่า ก็บรรยากาศดีนะคะ ทุกคน